สวัสดีค่ะ มาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมิ้นนะคะจะพามาดูนี่เลย Next Gen นะคะตัวใหม่นะคะล่าสุดนะคะของเรานะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Stormtrak นั่นเองเป็นกระบะสี่ประตูนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งที่สามารถใช้งานได้จริงจากโรงงานเลยนะคะ มาดูกันว่าชุดแต่งเนี่ยเป็นยังไงนะคะอ่ะเริ่มจากนี่เลยความพิเศษของเขาตัวนี้เป็นขับสองนะคะอ่าตัวนี้เป็นขับสองนะขับสองของตัว Stormtrak เนี่ยก็เป็นไบเทอร์โบแล้วนะคะ เป็นเทอร์โบคู่นะคะ มาดูด้านหน้านะ อันเนี้ยคือแต่งมาเดิมๆจากโรงงานเลยทุกคนนะคะ ก็นี่เลยกระจังหน้านะคะ สีดำเงาแบบนี้นะคะ มีโลโก้นะคะ ตัวนี้มีกล้องรอบคันด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ สีดำบนฝากระโปรงที่ติดมาให้กับโรงงานนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีไฟส่องสว่างแบบนี้ ใครที่ชอบเข้าแคมป์เข้าป่านะคะ ก็ใช้งานคู่กับไฟสูงนะคะ ได้เลย ตัวนี้นะคะเป็นขับสองแต่ได้ไฟ Matrix แอล อี ดี มาด้วย อ้าว พิเศษมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นดีไซน์ของเขาคือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยสีแดงด้านล่างตรงนี้นะคะอ่ะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ด้านหน้า โอ้โห สวยงามนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะด้านข้างนะคะ มีซุ้มล้อนะคะ แบบเรียบที่ติดมากับโรงงานอยู่แล้วเป็นสีดำเงานะคะอ่าสวยงามเนาะสำหรับตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กและยางนะคะ ขนาดขอบ ยี่สิบ ลายแม็กเนี่ยจะมีคลิปแดง อยู่ในคลิปตรงนี้ เวลาวิ่งก็จะดูสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้อ่าซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง ดูตรงนี้ โอ้ สวยมากนะคะ ดีไซน์ของล้อแม็กก็สวยงามนะคะ ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้จะชื่อว่า Stormtrak นะคะ ก็จะมีเอ่อตัวภาษาอังกฤษนะคะ เขียนด้านข้างประตูแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีกล้องรอบคันนะคะ ด้านบนนะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นราวหลังคาที่สามารถยังไง ตัวนี้นะคะเป็นราวหลังคานะคะ ที่สามารถดึงออกมาแล้วก็วางของได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นราวหลังคาที่ใช้งานได้จริงเนาะ แต่เนื่องจากลูกค้าอยู่ในรถนะคะ เราก็เลย อาจจะสาธิตให้ดูไม่ได้เนาะอ่ะ นี่แล้วก็มีสติกเกอร์ด้านข้างมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ roll bar ของเขานะคะเลื่อนได้ห้าระดับนะคะ หยิบตัวนี้ ก็สามารถเลื่อนได้เลยอย่างนี้ เออ เลื่อนได้เลื่อนได้อย่างนี้เห็นไหม เลื่อนได้จนสุดเลยนะคะ ตัวนี้ เออ เห็นไหม เลื่อนได้แบบนี้เลยสำหรับใครที่มีเป็นงานช่างงานไม้นะคะ สามารถวางไม้พาดได้เลยเหรอคะ แล้วก็ตัวนี้มีความพิเศษคืออะไร ตัวนี้นะคะมี Roller Shutter ให้มาจากโรงงานด้วยนะคะ อ่ะ Roller Shutter นะคะ ใช้งานยังไงนะคะ ใช้งานผ่านรีโมทเลยค่ะ นี่ค่ะ กดตรงนี้สองทีนะคะ ก็คือ เอ่อ Roller Shutter เดี๋ยวจะเลื่อนปิด เลื่อนเปิดได้เลยนะคะ ใช้งานผ่านรีโมทนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นไฟตัว C แบบ แอล อี ดี เต็มเลยนะคะ ตัวนี้ ด้านหลังมี blind spot ด้วยนะคะ อ่า มาดูด้านหลังนี้ ก็จะเขียนว่า Stormtrak แบบนี้เลย ความพิเศษของมันก็คือ โห ใช้งานได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นราวหลังคา roll bar แล้วก็ เอ่อ Roller Shutter นะคะ Roller Shutter เนี่ย เราจะบอกว่าเป็น roller แบบไฟฟ้าที่มาจากโรงงานก็คือกันน้ำได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้ โอ้ ใช้งานได้จริงมากๆเลยนะคะ เป็นของที่ใช้งานได้จริงหมดเลยนะคะ ที่ติดมากับตัวโรงงาน คือไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มก็ดูสวยงามแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากได้ Stormtrak แบบนี้นะคะ ก็โทรมาหามินได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หก สี่ แปด หนึ่ง หรือจะทักไลน์ inbox Facebook มาก็ได้นะคะ มินยินดีให้คำปรึกษานะคะ สำหรับวันนี้มินขอตัวไปส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าคันนี้ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ